มาเจอกัน แย่งอาหารกัน คางคกกับอึ่งอ่าง เพิ่นเข้ามากินในเฮือนเฉยเลยนี่ แบบบ่ได้ย้านคนเลยนี่ เข้ามาในครัวเฉยเลยนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ เอากินซะ กินให้อิ่มเด้อ เอากินให้อิ่ม กินซะเนี่ยเพิ่น แมงเม่าเต็มเลย ปื๊ด เบิ่งเบิ่งเด้อนี่ เต็มเฮือนเลยแมงเม่า พี่น้องเอ้ย ฝนคือสิดีปีนี้ เบิ่งตินี่ แตกสวดๆ อยู่เทิงโต๊ะกับข้าวก็มี แตกสวดๆ เลย เบิ่งว่าพุ้น ปาดโธ่ แตกสวดๆ เอากินเป็นจั่งใด อิ่มบ่ ไปได้บ่ล่ะบัดนี้เธอ เอากินเข้าไป เอากินเข้าไป บ่อึดดอก มื้อนี้ฟุกแล้วเธอสองตัวนี่ กินเอา กิน กินให้อิ่ม เขามาให้กินแล้วก็กินซะนั่นน่ะ เอาเร็ว เป็นจั่งใดคะ คุณอึ่งเป่า เอา เก็บเอาแล้ว เก็บเอาแล้ว เก็บเอา เก็บเอา กินแล้ว กิน กิน เป็นจั่งใดเด้อ นางอุทัยเทวีนี่ อิ่มแล้วบ่ โอ้ ไปแล้ว อิ่มแล้วบัดนี้ อ้าว อิ่มแล้วก็ไป บ่อิ่มก็กินให้อิ่มเด้อ พุ้น อิ่มแล้วก็สิไปหาหม่องนอนได้บัดนี้ หวานไปแล้วพี่น้อง โอ้ย อิ่มแล้วไปอาลาดเลย